สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้เราก็มาทำ คั้นส้มผักค่ะพี่น้องใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ คั้นเลยค่ะพี่น้อง คั้นเลยป่ะเนี่ย คำพันธ์ขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะคะ นี่ค่ะ คั้นส้มผักเด้อค่ะพี่น้อง ผัก1 กิโลกรัมนะคะ ต้นหอมเนี่ยเราก็ ล้าง แล้วก็ตัด ถ้ายาวๆเราก็ตัด3ท่อน ถ้าสั้นๆเราก็ตัด2ท่อน ขึ้นอยู่กับความยาวของต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ คั้นเลยค่ะพี่น้อง แม่อยากกินส้มผักแล้วค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะส้มผักนี่ค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง คั้นส้มผักต้นหอมป้าดอกล่ามค่ะ นี่ค่ะ โอ้ คั้นให้น้ำเขียวออกค่ะพี่น้อง คั้นให้น้ำเขียวๆออก คั้นไปเลย เครื่องปรุงมี2อย่างนะคะ มี น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ แล้วก็เกลือค่ะ แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง คั้นลงไป คั้นให้น้ำเขียวๆน้ำเขียวออก นี่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง คั้นส้มผักให้แม่กินก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ คั้นให้น้ำออก มันค่อยแซ่บค่ะพี่น้อง ให้แหลกๆอย่างน้อย โอ้ อันนี้น้ำเยอะอยู่ค่ะ โอ้ น่าอร่อยค่ะ FC ค่ะ โอ้ น้ำเขียวออกไหลค่ะ นี่ค่ะ คั้นไปเลยนี่แหละเขาเอิ้นคั้นส้มผักค่ะพี่น้อง คั้นในน้ำเขียวๆออกมันค่อยแซ่บ นี่ค่ะ นี่ โอ้ พอแล้วค่ะ FC ค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวคำพันธุ์จะนำปั้นน้ำ เอาน้ำเขียวๆออกด้วยค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปั้นน้ำเขียวๆออกแล้วด้วยค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ สูตรเข้มข้นค่ะวันนี้ค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็ 1 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปค่ะ ปรุงรสค่ะ แล้วก็ น้ำข้าวหม่าด้วยค่ะพี่น้อง น้ำข้าวหม่า ใส่น้ำข้าวหม่าหรือว่าน้ำ หรือเขาเรียกว่าน้ำแช่ข้าวเหนียวค่ะ ใส่ลงไป 1 ลิตรค่ะ อันนี้คือ 500 มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป 1 ลิตรนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป 1 ลิตร พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ผสมคลุกเคล้า นี่ค่ะ FC ค่ะ คนๆๆอยู่ในนี่แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ใช้มือแล้วนะคะ ใช้ทัพพีค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็แช่ไว้ ตอนเย็นกินได้ หรือใครจะกินเลยก็ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ คั้นส้มผักฝีมือคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ถ้าทานไม่หมดใส่ตู้เย็นเก็บไว้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ คั้นส้มผัก คั้นส้มต้นหอมไว้กินเด้อค่ะพี่น้องกินกับแจ่วนี่แซ่บแซ่บค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอมที่มีหัวหลายๆนี่ค่ะแซ่บหัวขาวจันพานเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ